ดีครับ สวัสดี FC เบิดสู่ผู้สู่คนนะครับเนาะ อ้าว เป็นไงนะครับ เป็นไง ผมต้องพูดเสียงดังหน่อยเด้อพี่น้องเฮา ฝนกำลังตกเด้อพี่น้อง พายุเข้าตลอดเลย ประเทศลาวนี่ก็ได้ อ้าว งวดวันที่ 5 เนาะ วันที่ 5 ผ่านพ้นไป โอ้โห ตายเลยนะ ฝนตกกระหน่ำเลย เดี๋ยวผมจะให้ดูหลักฐานก่อนนะ ให้วงกลมให้ก่อนเนาะ วงกลมให้ 75 ตัวที่ไม่มีแต้มนะครับ 75 เด้อ โอ้โห ไม่มีแต้มกับเขาเนาะ ตัวที่มีแต้มก็มี 87 แล้วก็ 78 77 67 นะ ไม่มีแต้มกับเขา แต่ดันไปออกนอกกรอบนะ พี่น้องป้องปายเอ้ย เฮ็ดจั่งใดล่ะบัดทีนี้ สงสารนะ FC ที่ทุนน้อย อ๋อ ไม่ได้กับเขานะ ทุนเยอะก็ได้หมดบนล่าง โอ้ย ตายละ ไปเข้าได้ไง 75 นะ ผมมั่นใจพวกนี้นะ 87 77 67 นี่นะ ผมมั่นใจนะ เพราะว่าผมให้เลข 7 ตัวเดียวนะครับ ผมให้เลข 7 ตัวเดียวเท่านั้นนะครับ พี่น้องป้องปาย ดันไปออก 75 โอ้โห นะ แต่บางคนก็เข้าไปห้าตัวเลยนะ ห้าตัวที่ FC อยู่ที่ฝั่งลาวเนาะ เขาเล่นไปห้าตัว โดนไปห้าตัวนะ เลขที่ออกก็มี 07 87 75 นะครับ นะ เดี๋ยวผมจะมาจับให้ดูเลยเนาะ 78 78 อยู่ตรงนี้ อยู่นี่ไง 78 78 อยู่ตรงนี้ 87 อยู่ตรงนี้ แล้วก็ 77 อยู่ตรงนี้ 75 อยู่ตรงนี้ เข้าไปห้าตัว โอ้โห นะ เข้าไป 5 ตัวเลย สงสารทุนน้อยนะครับ FC ทุนน้อยของเราเนาะไม่ได้อะไรเลยนะคอมเมนต์มาบอกว่าไม่ได้อะไรเลย เนาะทุนเยอะก็ได้บนล่างไปเลย เนาะ เอามีอะไรก็คอมเมนต์มาเด้อ คอมเมนต์มา ผมจะได้ตัดแต้มให้น้อยให้ จะเพิ่มจะตัดลงไปอีกเนาะ นะ จะตัดลงไป ผมนะไม่น่าเอาสูตรนี้มาให้วุ่นวายเลยนะ นี่นะ แต่มันก็เข้าไปที่เลข 7เนาะ10 บนไม่เข้าเลย เนาะ10 บนดันอันนี้ดันไปออก7 7 5เลยนะ ดันไปเข้า10 10 บน เนาะดันไปเข้า10 บนก็คือเลข7โอ้โห นะ ว้าวุ่นกันเลยนะครับมีสูตรนี้เข้ามาผมไม่น่าเอาเข้ามานะครับ เนาะวุ่นวายกันไปหมดเลย FC ของเราก็ เขวไปหมดเนาะไม่ยอมเอา75 12 ชุดไม่ยอมเอา บางคนก็เอานะบางคนทุนเยอะเอาหมดเลยนะบนล่างนะ12 ชุดเนาะ นี่ไง นี่เจ้าตัวนี่นะปัญหา นี่นะไม่มีแต้มกับเขาแต่ทำไมดันมาออกโอ้โห นะ สงสารเหลือเกินนะครับ นะ มา ก็เข้าไปที่ 75นะครับ75เต็มๆเลยเนาะ อันนี้ผมเขียนไว้แล้ว นะ เขียนไว้แล้วเด้อจะบวกกันนะ เอา หลักหน่วยนะครับหลักหน่วยก็คือเลข5มาบวกไปนะครับบวกไป5บวก1ได้6บวก1ได้7บวก1ได้8แล้วก็บวก2คงที่ได้0บวก1ได้1นะครับสูตรนี้เนาะ สูตรนี้ นะ6บวก8ได้14ได้4บวกเพิ่มไปได้5บวกเพิ่มไปได้6นะครับ นะ เอาสูตรที่2 5บวก7ได้12เอา2มาตั้งนะครับ2บวกไป1แต้มได้3บวกไป1บวกไปอีก2แต้มได้5บวกไปอีก1แต้มได้6นะตัวเลขของเรามานะครับ นะบางคนก็ถูกชุดวิน เนาะ ชุดวิน ก็ แสดงความ ยินดีกับ FC ของเราที่ถูกนะครับ แต่เสียใจ กับ FC ของเราที่ทุนน้อยเนาะ ไม่ได้บนล่างเลย ผมกลับตัวให้แล้วนะกลับตัวให้เนาะ แต่งวดที่แล้วผมให้ 10 แต่ดันมาออก 01 แต่งวดนี้ งวดวันที่ 5 ผมจับให้เลย 64 65 67 68 แล้วก็ 74 75 77 78 นะครับเนาะ เอา ก็ว่ากันไปพี่น้องเฮา ว่าเอาฝนกำลังตกเลยพี่น้องเด้อฝนกระหน่ำแห้งที่สุดเลย ต้องฟังให้ชัดเจนนะครับ เนาะ เอา มา ผมจะจับ เป็นคู่ชุดให้ วันที่ 8 นะครับ วันที่ 8/9/68 เด้อพี่น้องเฮาเด้อ นะ จับเป็นคู่ชุดให้ เลขวินของเรามาตัวเลขที่จะมามี 4 5 6 4 5 6 นะครับมา แล้วก็ 2 3 5 6 นะครับ ชนไปที่เลข 5 เลข 6 เด้อ วันจันทร์นี้นะครับ ครั้งวันที่ 8 นะครับ วันที่ 8/9/68 เนาะ ผมจะจับคู่ชุดให้ก่อน เด้อพี่น้องเฮาเด้อ เอาไล่แต้มก่อนเด้อ แต้มของเรางวดที่แล้วเนาะงวดที่แล้ว เนี่ยออกไปที่ 701 ถ้าผมบวกให้ 5 นะ ถ้าบวก 5 นะครับก็จะได้แต้ม 2 เนาะ 3 4 5 6 7 นะครับ อ่ะ โอ้โห อ่ะ งวดนี้ ถ้าบวกแต้ม 5 นะ 7 บวก 5 คงที่ได้เลข 2 นี่นะ ได้แต้ม 2 3 4 5 6เนาะ โอ้น่าเสียดายจังพี่น้องเฮา โอ้ยพี่น้องปองปายเอ้ยจังไดก็ยังหักคือเก่าเด้อครับเด้อ มางวดนี้นะครับ 7 7 7 5 บวก 5 คงที่นะครับได้ 2 3 4 5 6 7 เราต้องเพิ่มแต้มไปนะครับเราต้องเพิ่มแต้มไปอีก1แต้มเด้อ เป็น 8 เป็น 7 ตัวเลขเลยนะครับ นะเพราะว่าแนวทางของมันเปลี่ยนผันไป เนาะแนวทางของ สูตร แต้มของเรามันเปลี่ยนผันไปนะครับพี่น้อง มา จับคู่ชุดให้ก่อน จับคู่ชุดให้ก่อนเด้อ 42 43 45 46นะครับ โอ้ยฝนตกแรงมากเลย นะครับ 45 46 52 53 55 56นะครับ มี56แล้วก็ 62 63 65แล้วก็66นะครับ มี66มาด้วย แต้มของเรามี แต้ม2แต้ม2ของเราอยู่ที่ไหน แต้ม2แต้ม6แต้ม2อยู่นี่ แต้ม2อยู่นี่ แต้ม3ไม่มี แต้ม1ไม่มี แต้ม6อยู่นี่ แต้ม7อยู่นี่ แต้ม8อยู่นี่ นะครับ แต้ม7อยู่นี่ แต้ม7อยู่นี่ แล้วก็แต้ม8อยู่นี่ โอ้ยปากกาหมดแล้ว ทั้งหมดทั้งมวลมีแค่6ชุดเท่านั้น นะครับมี6ชุดเด้อ มี6ชุดเท่านั้นพี่น้องเฮา นะ มีแค่6ชุดเด้อ มา ผมจะ ให้เลขเด่น แล้วก็ เลขเด่นของเรานะ มาหมดไปแล้ว ผมชอบนะครับ ชุดที่ชอบ ตัวที่ชอบก็คือเลข 5 นะ ผมเน้นไปที่เลข 5 ตัวเดียวนะครับ ผมเน้นเลข 5 เลยนะครับ ชุดเด่น มี 52 แล้วก็ 53 52 53 เท่าที่มีเลข 5 นะ ผมขออีกชุดนะ ขออีก 2 ชุด แล้วก็ 55 แต่ที่จริงมันไม่มีแต้มนะครับ มันไม่มีแต้มนะพวกนี้นะ 55 56 นะ ที่จริงมันไม่มีแต้มนะ แต่ผมจะให้ไปนะ เพราะว่าผมเน้นให้ที่เลข 5 เนาะ เลขเด่นนะ ชุดรอง รองมี มีเท่านี้นะครับ เด้อพี่น้องเฮาเด้อ ชุดรองมีเท่านี้ มี 66 แล้วก็ 62 นะ 66 62 แล้วก็ 65 มี 65 เด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ สงสารเนาะ สงสารงบน้อยเนาะ FC ของเราไม่ได้เลย งบน้อยไม่ได้เลยนะ ผมให้บนล่างเลยเด้อ นะ ผมกลับตัวให้แล้วนะครับ นะ ก็มีเท่านี้นะครับ นะ อย่างงวดที่แล้วผมให้เด่นเลข 5 ผมจับเด่นเลข 5 ให้เลยเนาะ เด่นเลข 5 เลข 7 งวดที่แล้วผมให้เด่นเลข 7 เนาะ เด่นเลข 7 เท่าที่มีเลข 7 ผมน่าจะให้นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกชุดเท่านั้นเนาะ หกชุดเท่านั้น ผมให้เด่นเลข 7 ตัวเดียวเนาะ โอ้โห ไปออกที่ 75 เลย แต่งวดนี้ผมให้เด่นเลข 5 เลข 5 เด้อ เท่าที่มีเลข 5 หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าชุดเท่านั้นเนาะ หนึ่ง หกชุด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกชุดเด้อ เท่าที่มีเลข 7 เท่าที่มีเลข 5 นะ ขอโทษทีนะครับ นะ มี 52 53 55 56 แล้วก็ 66 62 65 45 ไม่ได้เอาเลย 45 นะ เท่าที่มีเลข 5 เนาะ นะ เอา 45 ให้อีกชุดหนึ่งนะ ถ้ามาเบิ้ลนะครับ ถ้ามาเบิ้ลนะ ต้องโดนไอ้นี่นะ สองชุดนี้ 66 แล้วก็ 55 นะ 66 55 ระวังตัวให้ดีนะครับ ฝนตกฝนรินแล้วพี่น้องเฮา วันจันทร์นี้นะครับ วันจันทร์วันที่ 8 เด้อพี่น้องเฮาเด้อ ขอให้โชคดีกันเบิดทุกคนเด้อครับ นะ โอ้ย น่าสงสารจังเลย ถ้ามาเบิ้ลนะ ในสองชุดนี้นะครับ ต้องโดนแน่ๆ นะครับ ถ้ามาเบิ้ลเด้อ 55 66 ระวังตัวให้ดีนะ ขอให้มาเหอะ ถ้ามาเมื่อไหร่ต้องโดนพวกนี้ในสองชุดนี้นะครับ เอ้ย พี่น้องป้องปายจังใดก็ยังฮักคือเก่าเด้อครับเด้อ นะ ทุนเยอะก็ได้ไปบนล่างนะครับ อ๋อ เล่นทั้งหมด 12 ชุดเลยเด้อ ถ้าทุนเยอะ 12 ชุดไม่ขาดทุน นะ แต่ก็ได้ไปเรื่อยๆเนาะ ไม่ขาดทุน ทุนน้อยก็หมดไปนะครับ ต้องขอโทษทีขอโทษทีนะครับ นะ ทีนี้ผมให้บนล่างไปเลย เอาชุดวินให้ก่อน ชุดวิน ชุดวินของเรา ชุดวินมี 4 5 6 2 3 5 6นะครับชุดวิน นะ เอา นี่ให้หมดแล้วชุดวินของเรา นะครับ ตกกระใจ ว่าสูตรจะหลุด ถ้าหลุดตายเลย นะ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณที่ให้กำลังใจนะครับขอบคุณที่ รับชมคลิปของผม ขอบคุณที่เข้ามาติดตามนะครับทุกคนเข้ามาขอให้ได้กันหมด นะอยากให้ได้เนอะ ผมเอาใจช่วยทุกคนเลยนะครับถ้าเข้ามาดูคลิปของผม นะครับสูตรนี้เป็นสูตรคำนวณที่ เข้ามา หลายงวดแล้วเนาะถ้าเอาทันเนาะ เด้อ เอา แคปหน้าจอเอาไว้พี่น้องเฮา แคปหน้าจอเอาไว้เด้อครับเด้อวันที่8ครับผม วันที่8นะ42 43 45 46 52 53 55 56 62 63 65 66นะ ทั้งหมดทั้งมวลมี12ชุดเท่านั้นนะครับ เนาะ เอาบนล่างเด้อครับเด้อบนล่างเด้อ ไม่แน่ไม่แน่ไม่นอนนะครับไม่แน่ไม่นอนนะ จะเข้า5ตัวอีกเหมือนงวดที่แล้วนะ พี่น้องเฮา โอ้ยดีใจน้ำหลายครับดีใจน้ำเด้อดีใจน้ำ FC ของเฮา ที่บ่ถิ่มกัน ที่ดำเนินการต่อไปเรื่อยๆเด้อครับเด้อ ขอบคุณหลายๆเด้อครับ เข้าให้จนได้ แคปหน้าจอเอาไว้เลย งวดวันที่ 8 นะ ถ้ามา เบิ้ลยังไงก็ต้องโดน นะครับ ขอบคุณครับ